การแต่งหน้าหลังเสริมจมูกเฮ้ยมันจะกี่วันนี้จะทำได้แต่ทำไมเขาถึงไม่ค่อยแนะนำให้แต่งหน้ากันมีคำตอบนะครับ สวัสดีครับอันนี้มาตอบคำถามที่พบบ่อยอีกเหมือนเดิมนะครับเรื่องของการแต่งหน้าหลังเสริมจมูกนะครับว่าเฮ้ยมันจะกี่วันนี้จะทำได้จริงๆต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ลองฟังกันดีๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะแค่ผ่านพ้นไปแบบประมาณสัก สองสาม วันนะจริงๆเราสามารถแต่งหน้าได้แล้วนะแต่ทำไมเขาถึงไม่ค่อยแนะนำให้แต่งหน้ากันมีคำตอบคือแบบนี้พอเราเสริมจมูกไปเนี่ยเราจะมีแผลผ่าตัดนะนอกนอกจากการบวมช้ำแล้วนะเราจะมีแผลผ่าตัดซึ่งการแต่งหน้าบางครั้งมันเป็นวัสดุอุปกรณ์บางอย่างที่มันอาจจะไปทำให้เกิดการติดเชื้อได้มากขึ้นซึ่งสิ่งนี้มันสามารถแก้ด้วยการที่ช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีคำแนะนำว่าเจ็ดวันแรกเนี่ยนะครับหรือสิบ สิบวันแรกเนี่ยเราอาจจะแนะนำให้ใช้เขาเรียก cleansing toner เนี่ยในการทำความสะอาดหน้าเป็นหลักแต่ถ้าเราแต่งหน้าจัดจริงๆแล้วแบบแค่นั้นมันไม่พออะไรเงี้ยนะรู้สึกมันไม่สบายหน้าเนี่ยบางครั้งก็อาจจะสามารถล้างหน้าได้แต่พอเราล้างหน้าเสร็จเนี่ยอันนี้ผมเน้นย้ำเลยนะผมส่วนตัวผมเองอะในทางมาตรฐานผมอาจจะห้ามไม่ให้ล้างหน้าแต่ในทางปฏิบัติจริงๆเราสามารถล้างหน้าได้แต่พอล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยบอกได้เลยว่าเราต้องดูแลแผลให้ดีต้องทนเจ็บนิดนึงคือพอล้างหน้าเสร็จปุ๊บมันเปียกอะแผลมันเปียกซึ่งตรงนี้เป็นอันตรายที่สุดเราต้องทำให้แผลมันสะอาดคือพอเราล้างหน้าเสร็จเราต้องทำความสะอาดแผลใหม่เลยอันนี้เป็นแบบเป็นสูตรเลยนะเป็นวิธีการเลยคือพอเราล้างหน้าเนี่ยใช้โฟมสบู่ล้างหน้าเลยตามปกติเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องทำความสะอาดแผลให้ดีด้วยการที่ทำแผลใหม่เลยทำความสะอาดแผลใหม่ใช้เบตาดีนใช้น้ำเกลือที่แบบให้กลับไปเนี่ย cotton bud เนี่ยเข้าไปปั่นเลยพอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนะต้องซับให้แห้งต้องซับให้แห้งจะซับด้วยผ้าที่สะอาดหรือจะซับด้วยก๊อซที่ให้ไปซับให้แห้งนะต้องเช็คให้แห้งซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่พึงระวังเลยนะครับสำหรับเคสที่แต่งหน้านะซึ่งยังเน้นย้ำเสมอว่าเราสามารถแต่งหน้าได้ส่วนในเรื่องคำถามต่อมาที่พบบ่อยอีกก็คือพอแต่งหน้าเสร็จเราก็จะมักใช้ครีมบำรุงการใช้ครีมบำรุงเนี่ยมันต้องมีการนวดคลึงและสิ่งเหล่านี้เราต้องระวังบริเวณจมูกอย่าให้มันแรงจนเกินไปคลึงเบาๆสามารถทาได้อะย้ำย้ำก่อนเลยว่าสามารถทาครีมได้นะครับโดยพอเราทาครีมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องระวังไม่ให้ไปโดนตรงแผลถ้าโดนตรงแผลอีกเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดอีกพูดง่ายๆคือสามารถทาครีมได้สามารถแต่งหน้าได้หลังจากผ่านพ้นไปสามวันแล้วนะครับก็อยากจะฝากเรื่องของ การแต่งหน้าหลังเสริมจมูกไว้เท่านี้นะครับวันนี้ผมหมอเอสจาก อี เอส เอส Clinic ลากันไปก่อนสวัสดีครับ